ครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมากันเยอะมากนะครับว่าผนังที่ทาสีแล้วเนี่ยสามารถทำลอฟได้ไหมนะครับ งานนี้ผมจะทำลอฟลายหินอ่อนนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ ถูกสร้างมา ประมาณเป็น10 ปีได้แล้วนะครับแล้วก็จะมารีโนเวทสีใหม่จะเปลี่ยนมาเป็นลอฟลายหินอ่อนนะครับ เพื่อนๆดูนะถ้าเป็นบ้านเก่านะปัญหาที่เราจะเจอกันเยอะที่สุดก็คือในเรื่องของ1ก็คือเรื่องรอยแตกร้าวนะครับ2ก็คือเรื่องการหลุดร่อนของฟิล์มสีเดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกรอยเจาะรอยรูพุกนะที่เจาะอันเนี้ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะเจอบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเคลียร์สิ่งเหล่านี้ออกไปก่อนที่เราจะฉาบ skim ปรับผิว ถามว่าถ้าสีลอกล่อนก็ควรจะเคลียร์ออกนะครับแต่ถ้าฟิล์มสียังแข็งแรงไม่ลอกล่อนนะครับฉาบ skim ทับได้เลยนะ ปรับผิวทับเลยถ้าฟิล์มสีไม่แข็งแรงพอเดี๋ยวเขาจะแสดงตัวออกมาให้เราได้เคลียร์ได้ขูดออกแน่นอนนะครับรอยแตกร้าวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเจอเยอะมากที่สุดซึ่งก็ต้องเคลียร์ละครับ สีโป๊คุณภาพดีๆนะครับเอามาโป๊รอยแตกร้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเราถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการ skim ปรับพื้นผิวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เคลียร์พื้นผิวตรงนี้ก่อนแล้วเราไปฉาบปรับพื้นผิวเลยเนี่ยครับเวลาทำงานลอฟไม่ว่าจะเป็นลอฟลายลอฟธรรมชาติหรือว่าเป็นลอฟลายหินอ่อนยิ่งถ้าเป็นลอฟลายหินอ่อนนี่จะฟ้องเยอะมากนะครับจะเห็นชัดเจนมากเพราะฉะนั้นงานจะออกมาไม่สวยนะครับต้องเก็บต้องเคลียร์พื้นผิวก่อนถึงจะ skim ปรับพื้นผิวแล้วค่อยเข้าสู่ขั้นตอนการลอฟนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะทำงานลอฟนะครับก็ช่างต่ายก็ฝากเป็นแนวทางกันนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ